ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอให้ทุกคนเนี่ยตบมือให้กับตัวของทาคาบะก่อนเลยนะครับที่อยู่มาเกินสองตอนแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ตายใช่ไหมซึ่งต้องเรียกได้ว่าตบมือให้เขาหน่อยก็แล้วกันนะครับแล้วก็กดหนึ่งมาให้เขาด้วยนะถือว่าให้กำลังใจทาคาบะก็แล้วกันนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอสวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับผมก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสรุปหลังอ่านก็แล้วกันนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยเขาก็ทำแบบว่าอ่านทีละคำพูดของตัวละครไปแล้วนะครับเราฉีกบ้างนะครับผมซึ่งทำเหมือนกับคอนเทนต์ฟุตบอลเนาะซึ่งคอนเทนต์ฟุตบอลเนี่ยก็จะสรุปหลังเกมใช่ไหมนี้หลังอ่านนะครับผมแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอหนึ่งการกดติดตามหนึ่งไลค์ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับหลังจากที่เราอ่านมาแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าในตอนนี้เนี่ยคือแทบจะไม่ได้มีอะไรสำคัญหรือว่าต้องให้พูดคุยอะไรกันมากนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการฉายภาพจำลองของเทคนิคคำสาปของทาคาบะใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าเราเนี่ยก็ได้ให้ตบมือกับทาคาบะไปแล้วเมื่อตอนต้นคลิปเนาะว่าเขาเนี่ยอยู่เกินสองตอนนะครับผมตอนนี้เป็นตอนที่สามของทาคาบะแล้วซึ่งเรียกได้ว่าเจ๋งมากนะครับผมดีกว่าตัวของฮาจิเมะอีกใช่ไหมสำหรับตัวของทาคาบะซึ่งในตอนนี้เนี่ยคือระดับของทาคาบะเนี่ยหลายคนก็อาจจะมองเป็นระดับพิเศษนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าการที่จะจัดการวิญญาณคำสาประดับพิเศษได้เนี่ยมันก็ต้องระดับพิเศษเหมือนกันใช่ไหมหรือว่าระดับหนึ่งอะไรประมาณนี้ซึ่งแน่นอนว่าโทโดเนี่ยคือมันอยู่ระดับหนึ่งมันก็สามารถกำจัดระดับพิเศษได้ใช่ไหมเราก็เลยจะบอกว่าไอตัวของทาคาบะเนี่ยคือถ้าจะให้วัดเกณฑ์เนี่ยอาจจะบอกว่าอยู่ในระดับหนึ่งหรือว่าระดับพิเศษได้เลยนะครับเพราะว่าในตอนแรกเนี่ยเคนจาคุมันได้มีการเรียกทางด้านตัวของวิญญาณคำสาประดับพิเศษมาที่เป็นวิญญาณคำสาปขบถนะครับผมระดับพิเศษมหาบรรพตนะครับผมนอกรีดเนี่ยออกมาแล้วโดนทาคาบะเนี่ยมันเอารถสิบล้อชนนะครับผมซึ่งชนทีนี่ระดับพิเศษนี่เละเป็นโจ๊กเลยนะครับหลายคนก็อาจจะมองว่าพลังของทาคาบะเนี่ยอยู่ในระดับพิเศษได้ไหมนะครับผมผมก็เลยมายั้งยั้งไว้หน่อยว่าอาจจะระดับพิเศษได้แต่ก็เป็นระดับหนึ่งได้เช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งตรงนี้แล้วแต่ความคิดเนาะว่าใครจะมองว่าทาคาบะเนี่ยควรอยู่ในระดับไหนนะครับแต่ก็เจ๋งพอตัวเลยหลังจากนั้นเนี่ยก็แทบจะไม่มีอะไรนะครับผมก็จะกลายเป็นว่าเข้าสู่การที่เป็นภาพจำลองของทาคาบะเกี่ยวกับเรื่องตำรวจใช่ไหมเป่าแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะตัดมาฉากคุณหมอรักษาปลาทองนะครับผมแล้วก็จะกลายเป็นพยาบาลทะเลาะกับคุณหมอหลังจากนั้นก็กลายเป็นฉากเป่ายิงฉุบซึ่งแน่นอนว่าในฉากเป่ายิงฉุบนี้เนี่ยก็คือมันไม่ได้มีอะไรจนมาถึงช่วงที่เคนจาคุมันได้คิดถึงอาคมของทาคาบะนะครับผมว่าอาคมนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เปลี่ยนสู่รูปธรรมนะครับและก็บังคับใช้ได้ตาม image ของผู้ใช้คุณไสยเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ทำได้แม้กระทั่งดูดซับ image นะครับผมของฝ่ายเราหรือว่าฝ่ายเคนจาคุแล้วก็มี feedback นะครับผมกลับมานั่นเองหรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือประหนึ่งว่าจิตวิญญาณสอดคล้องกันอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเราเคยทำเกี่ยวกับการที่ว่าเราวิเคราะห์เกี่ยวกับวิชาคุณไสยนะครับของทางด้านทาคาบะไปแล้วว่ามันเหมือนวิชาลวงตาหรือว่า เหมือนทางด้านในเรื่องของนารูโตะหรือเปล่านะครับผมซึ่งณตอนนี้เนี่ยคือเราก็ได้พูดไปในคลิปนั้นด้วยใช่ไหมว่าทางด้านวิชาคุณไสยของทาคาบะเนี่ยสามารถดึงจินตนาการของเคนจาคุออกมาใช้ได้นะครับผมแล้วก็สามารถดึงของทาคาบะออกมาใช้ได้เพราะว่าเป็นเจ้าของวิชาใช่ไหมแต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งคู่เนี่ยต้องทำร่วมกันเลยคือไม่ว่าจะเป็นจินตนาการของใครเนี่ยคือทั้งคู่ต้องเข้าร่วมนะครับผมในจินตนาการนั้นนะครับผมหรือว่าสอดคล้องไปกับจินตนาการนั้นด้วยนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าก่อนที่เคนจาคุจะคิดแบบนี้เนี่ยคือเคนจาคุมันจะคอยตามจินตนาการของทาคาบะใช่ไหมก็เป็นคุณหมอบ้างเป็นตำรวจบ้างนะครับผมแล้วก็มาเป็นการเป่ายิงฉุบบ้างแต่ละจินตนาการเนี่ยคือเคนจาคุเนี่ยมันต้องใช้ไหวพริบในการต่อสู้นะครับผมเพราะมันเป็นจินตนาการของทาคาบะทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นในช่วงคุณหมอที่มันเอาไฟฟ้าช็อตนะครับผมหรือว่าจะเป็นช่วงเป่ายิงฉุบนะครับผมที่มันเนี่ยก็รู้ทันว่าทาคาบะเนี่ยจะทำอะไรแล้วมันก็ทำตามนะครับผมมันจึงได้ออกมาเป็นรูปที่ว่ามันเอานิ้วจิ้มจมูกของกันและกันนั่นเองนะครับผมแต่พอหลังจากที่มันนึกอย่างที่ผมได้บอกไปว่ามันสามารถดึงจินตนาการของเคนจาคุออกมาได้ใช่ไหมมันก็เริ่มมีการสวนกลับด้วยจินตนาการนะครับผมคือยังไงเนี่ยทั้งสองคนมันจะต้องเข้าร่วมของจินตนาการด้วยกันอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งเคนจาคุก็เลยได้คิดไอตอนแมวนะครับที่มันได้มีการข้ามถนนและตัวของทาคาบะเนี่ยก็ถูกรถชนนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่าน่าจะเป็นจินตนาการของเคนจาคุที่จะหลอกล่อให้ทาคาบะเนี่ยโดนรถชนนั่นเองนะครับผมแล้วพอมันโดนรถชนเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเป็นจินตนาการของทาคาบะที่อยู่ทะเลนะครับผมและสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นว่ามาเล่นทะเลด้วยกันจนตัวของเคนจาคุเนี่ยก็คือต้องคอยตามไปแล้วก็เริ่มรู้สึกสนุกนะครับผมที่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้สนุกแบบนี้มากี่ร้อยปีแล้วนะครับแล้วก็ดีใจที่เขานั้นเนี่ยได้สร้างเกมคัดออกขึ้นมานะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เคนจาคุได้สติแล้วกดทาคาบะลงใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวของเคนจาคุนั้นเนี่ยเขาก็ได้คิดในใจนะครับผมถึงแม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะคอยไปตามนะครับสถานการณ์ที่มันได้เกิดขึ้นแต่เขาก็ยังคงคิดในใจว่าขืนปล่อยไว้แบบนี้เนี่ยคือเราคงจะไม่แคร์ว่าจะต้องเป็นฝ่ายแพ้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าสถานการณ์สารพัดสารเพเนี่ยซึ่งมันเป็นเพียงแค่ภาพจำลองในมุมของทาคาบะนะครับผมแต่มันกำลังก่อความเสียหายที่เกาะแน่นชนิดที่ว่ายากที่จะสลัดออกในตัวเราทีละนิดทีละน้อยนะครับผมและการก่อตัวนี้เนี่ยจะไม่สิ้นสุดลงจนกว่าแรงปรารถนาที่มีต่อการแสดงตลกของทาคาบะเนี่ยจะได้รับการเติมเต็มใช่ไหมหรือจะพูดว่าเป็นการต่อสู้ที่ไม่มีทางรู้ผลแพ้หรือว่ารู้ผลชนะนะครับผมด้วยการใช้กำลังนั่นเองนะครับผมก็คงไม่ผิดอะไรประมาณนี้นะครับผมจากที่เคนจาคุเขาได้พูดเอาไว้เนาะซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าเราดูจากภาพรวมของตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยคือจินตนาการของทาคาบะเนี่ยจะออกมาซะส่วนใหญ่นะครับส่วนจินตนาการของเคนจาคุเนี่ยถ้าทั้งตอนจับดูดีๆเนี่ยคือจะออกมาแค่สองช่วงเท่านั้นเองก็คือช่วงแมวที่ล่อให้ทาคาบะถูกรถชนนะครับแล้วก็มาในช่วงที่ตัวของเขาเนี่ยชวนทาคาบะนะครับผมขึ้นบนเวทีในฐานะคู่หูเพราะว่าถ้าดูจากประวัติทาคาบะแล้ว คือเขาไม่เคยมีคู่หูในการแสดงตลกเลยใช่ไหมคือมีแล้วก็ลาออกแบบไม่ได้มีแบบถาวรอะไรขนาดนั้นนะครับซึ่งถ้ามีคู่หูในการแสดงตลกอะไรแบบนี้คือทาคาบะน่าจะพอใจมากขึ้นนะครับผมและไอการที่ว่ามาอยู่ในโลกของจินตนาการทาคาบะแบบนี้เนี่ยมันอาจจะจบลงนะครับซึ่งนี่ก็คือทั้งหมดของตอนนี้เลยนะครับผมและพลังของทาคาบะเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเหมือนอาณาเขตเลยนะครับผมจริงๆแล้วมันก็มีความคล้ายคลึงเผลอๆเนี่ยจะเป็นอาณาเขตด้วยซ้ำแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้เห็นมาจนถึงณตอนนี้หรือว่าทั้งตอนนี้เลยนะครับผมอาจจะเป็นเพียงแค่ภาพที่ทางด้านตัวของทาคาบะเนี่ยดึงออกมาใช้ก็ได้นะครับตั้งแต่ในช่วงที่เคนจาคุใช้วิญญาณคำสาประดับพิเศษนะครับมันอาจจะเป็นเพียงแค่ความคิดของเคนจาคุแล้วก็วิชาคุณไสยเนี่ยดึงมันออกมานะครับผมอาณาเขตเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองแบบใช่ไหมอย่างที่ทุกคนรู้กันดีนะครับผมคืออาณาเขตที่มีการโจมตีอย่างแน่นอนนะครับนั่นก็คืออาณาเขตที่มีความมุ่งร้ายนะครับผมแล้วก็อาณาเขตแบบว่าดั้งเดิมเลยนะครับผมตั้งแต่สมัยอดีตคืออาณาเขตที่ไม่มีความมุ่งร้ายนะครับผมหรือว่าไม่มีการฆ่าชีวิตกันในอาณาเขตนะครับผมซึ่งจะเป็นอาณาเขตที่บังคับให้เป้าหมายนะครับผมที่อยู่ในอาณาเขตเนี่ยปฏิบัติตามกฎของเทคนิคคำสาปที่ฝังเอาไว้นะครับผมถ้าเป็นในเทคนิคคำสาปของทาคาบะเนี่ยอาจจะเป็นในมุมมองว่าเฮ้ยถ้ามึงอยู่ในอาณาเขตกูเนี่ยคือมึงจะต้องคอยตามกูไปนะไม่ว่ากูเนี่ยจะจินตนาการในเรื่องอะไรนะครับผมหรือว่ามึงจะจินตนาการในเรื่องอะไรเนี่ยกูก็จะคอยตามมึงไปเหมือนกันนะครับผมคือเป็นแบบนี้แล้วก็กฎที่จะชนะอาณาเขตนี้ได้เนี่ยคือความปรารถนาของทาคาบะนั้นเนี่ยจะต้องสำเร็จสมบูรณ์นะครับผมไม่งั้นเนี่ยก็เป็นการแบบว่าต่อสู้กันไม่รู้จักจบจากสิ้นนะครับผมโดยที่ใช้กำลังรุนแรงมากก็ไม่ได้เพราะว่าพอใช้รุนแรงเนี่ยก็จะกลับกลายเป็นว่าพอมาเริ่ม reset ฉากใหม่หรือว่าจินตนาการใหม่เนี่ยไอความรุนแรงนั้นเนี่ยเหมือนหายไปเลยคือความเจ็บปวดเหมือนหายไปเลยอะไรประมาณนี้เหมือนอาณาเขตของฮิกุรุมะเห็นปะใช้ความรุนแรงไม่ได้นะครับผมต้องใช้เกี่ยวกับเรื่องการขึ้นศาลหรือว่าการว่าคดีอะไรประมาณนี้นะครับแต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่ามันยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับมันเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์หรือว่าการพูดคุยของเราหลังจากที่ได้อ่านตอนนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวของทาคาบะเองเนี่ยก็ไม่ได้พูดด้วยว่ากลางอาณาเขตอะไรแบบนี้ใช่ไหมคือทาง Official เนี่ยเขายังไม่ได้มีการเปิดเผยอย่างชัดเจนนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับส่วนเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องวิชาคุณไสยของทาคาบะเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าพูดคุยกันได้นะครับผมเกี่ยวกับว่ามันดูเหมือนอาณาเขตไหมหรือว่ามันใช่อาณาเขตเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยตรงนี้เนี่ยพูดคุยกันได้นะครับผมเม้นสื่อสารกันได้นะครับผมอันนี้บอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะมีใครเข้าใจผิดว่าเฮ้ยมันกางอาณาเขตตอนไหนนะครับผมซึ่งมันยังไม่ได้กางนะแล้วมันก็ยังไม่ได้พูดด้วยคืออาณาเขตเนี่ยมันต้องใช้มือใช่ไหมในการกางแต่มันก็มีในกรณีของฮิกุรุมะที่พอผมย้อนกลับไปอ่านดูในช่วงของเขาแล้วเนี่ยเขาก็ไม่มีการทำสัญลักษณ์มือเหมือนกันนะครับเขาเพียงแค่พูดว่ากางอาณาเขตเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยคือเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าทาคาบะนั้นเนี่ยคืออาจจะทำข้อผูกมัดหรือว่าทำสัตย์สาบานอะไรโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวหรือเปล่านะครับขนาดวิชาคุณไสยของเขาเองเนี่ยเขายังไม่รู้เลยนะครับผมถึงวิธีการใช้อย่างถูกต้องนะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันเพราะว่ามันจะมีในช่วงสุดท้ายของตอนที่ สอง ร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับผมที่ตัวของทาคาบะเนี่ยเขาได้พูดขึ้นมานะครับผมว่าเขานั้นเนี่ยก็อยากที่จะทำให้ตัวของเคนจาคุนั้นเนี่ยหัวเราะให้ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับมันอาจจะไปเกิดทำข้อผูกมัดนะครับแล้วก็กางอาณาเขตขึ้นมาแบบที่เขาไม่รู้ตัวก็ได้นะครับและการจะจบอาณาเขตนี้คือต้องทำให้ความปรารถนาของตัวทาคาบะนั้นเนี่ยเป็นความจริงนะครับผมนั่นก็คือทำให้เคนจาคุตลกแล้วก็คนหนึ่งร้อยคนตลกนะครับผมหลังจากนั้นก็จะออกจากอาณาเขตได้นะครับผมแต่อันนี้เนี่ยคือเป็นการคาดเดาของผมเองนะครับผมว่ามันจะออกมาเป็นแนวนี้แต่ไงเดี๋ยวต้องรอดูในตอนหน้าอีกทีหนึ่งว่ามันจะเป็นแบบไหนกันแน่นะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้มีประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วมีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมไปเว้ย